มาพบกับ ลุงปิ๊ก แล้วก็ติดตามไปด้วยอาจารย์ประสิทธิ์ครับวงนิน รับสู่สายตามิตรรักแฟนที่เคารพ เช็คเช็ค
อ้าวตูดโด่งแล้ว ไส้ในออก
ไม่ไม่เข้าคา
โส รณี นางนาฏ ประทับอาจ เอ็นยิง ช่างสุขยิ่ง เรามีทุกอย่าง องค์จอมนาง นี่น้อง
จะนั่งหรือนอนก็ร้อนรุ่มเหมือนไฟ มาสุม
ฮัลโหล
ดวงใจ ดูหรือ คู่มั่นคู่หมาย เมื่อไร จะได้ ร่วมหอ นี่เขามามั่นแล้วไม่มาแต่งเสมอ จะแกล้งให้รู้
เป็นยังไงล่ะลูกแม่
ก็ไม่อยากจะพูดแล้วเพคะว่าซ้ำๆซากๆอ่ะแต่นี่กาก็เบื่อซะเหลือเกินการมั่นหมายแบบเนี้ยเปรียบเสมือนแลกหนังมาจุดต่อใครจะเข้าจะออกให้น่าเกลียดไปหมดไปก่อนไปก็ไปรับเบี้ยยังชีพก่อน
เดี๋ยวแม่มาลูก ปีหน้าแม่จะได้เงิน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับนะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่น้อย
ขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับ
ขอบคุณแม่แดง
ขอบคุณนะ
ครับ